ช่วงนี้ชาวสวนยางก็ลำบากหน่อยนะคะ ราคายางลดลงเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ก็คือราคายางช่วงนี้มีแต่ทรงตัวแล้วก็ลดลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะว่ามียางชนิดไหนบ้างที่จะมีการลดลงหรือว่าทรงตัวนั่นเองค่ะ มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นะคะ ประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2566 อยู่ที่กิโลกรัมละ 53 บาท 90 สตางค์ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานนะคะ ราคาทรงตัวค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ต่อมานะคะ มาดูยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้นะคะ ราคากลางอยู่ที่ 53 บาท 90 สตางค์นะคะ ซึ่งก็ลดลงจากเมื่อวานเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อวานนี้ราคาอยู่ที่ 54 บาท 73 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนวันนี้ ราคากลางอยู่ที่ 55 บาท 29 สตางค์ อันนี้ลดลงมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ราคาอยู่ที่ 57 บาทนะคะ ต่อกิโลกรัมนั่นเอง ตอนนี้นะคะเหมือนว่าราคาลดลงเป็นบาทบาทเลยนะคะ 1 บาทถึง 2 บาทเลย แต่เวลาขึ้นทีละ 20 สตางค์บ้าง 30 สตางค์บ้างนะคะ สุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% นะคะ วันนี้ราคากลางอยู่ที่ 45 บาท 89 สตางค์ ซึ่งเมื่อวานนี้อยู่ที่ 46 บาท 54 สตางค์ค่ะ ซึ่งรวมแล้วนะคะ ยางทั้ง 3 ชนิดนะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ยางแผ่นรมควันชั้น 3 และก็ยางก้อนถ้วย ลดลงทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สำหรับราคาท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ช่วงนี้ยางพาราราคาลดลงเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เอาใจช่วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง